ลูกอ่อนกำลังพาลูกน้อยเข้านอนอยู่จู่ๆนะลมพัดแรงเลยครับและต้นมะพร้าวเนี่ยมันโค่นทับบ้านทลายมะพร้าวลูกมะพร้าวเนี่ยมันหล่นทะลุหลังคาบ้านล่วงใส่หลังอ่ะนี่ยังโดนครับเฉียดฉิวตัวเด็กเป็นนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วเด็กน้อยอายุแค่ขวบเศษเท่านั้นเอง เนี่ยครับเห็นไหม ต้นมะพร้าว มันโค่นลงมาทั้งต้นเลยนะครับโอ้โหดูลงมาฟาดหลังคาบ้านแบบนี้ เป็นบ้านชั้นเดียวครับ อยู่ในพื้นที่บ้านห้วยโศกอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ เจ้าที่ได้รับแจ้งนะครับให้เข้ามาช่วยเหลือ ก็บอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณช่วงเย็นๆเกิดลมพัดแรงครับ ต้นมะพร้าวมันหักโค่นลงมา ล้มพาดลงมาครับใส่หลังคาบ้านเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ ในบ้านครับมีทลายมะพร้าวร่วงทะลุหลังคาลงมาด้วย นี่ฮะ มีลูกมะพร้าวอีกหลายลูกด้วยกัน ตกใส่เจ้าของบ้านครับก็คือนางสาวบุษยารักข้องอายุยี่สิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บที่หลังไปเลยอ่ะ มีลูกชายวัยขวบเศษนั่งร้องไห้ด้วยความตกใจอยู่ เจ้าที่ก็รีบไปปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็พาส่งต่อไปที่โรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัยดีแล้ว เจ้าของบ้านนะครับให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า ก่อนต้นมะพร้าวนั่นนะครับมันจะร่วงลงมาทับหลังคาบ้านเนี่ยก็กำลังเลี้ยงลูกอยู่ในบ้านนี่แหละ เตรียมพาลูกนอนในเบาะ ตรงจุดที่ลูกมะพร้าวมันตกลงมาเลยอ่ะ ตอนนั้นครับเป็นจังหวะที่ลมพัดแรงมาก ก่อนได้ยินเสียงเหมือนต้นไม้ถูกลมพัดจนโค่น เสียงดังโครมลงมาบนหลังคาบ้านเลยครับ มีทั้งทลายมะพร้าวมีทั้งลูกมะพร้าวเนี่ยร่วงตกลงมา นี่โชคดีนะครับที่ตกใส่หลังอ่ะไม่ตกใส่หัวถ้าตกใส่หัวเนี่ยโอ้โหน่าจะเจ็บหนักเลยหรือว่าถ้าสมมติว่าตกใส่เด็กอ่ะเนาะขบเศษเท่านั้นเองอ่ะนี่โชคดีนะครับที่ไม่เกิดอะไรที่มันรุนแรงไปมากกว่านี้ เบื้องต้นอบต.คลองขนานครับส่งเจ้าที่ฝ่ายกองช่างเข้าไปช่วยตรวจสอบความเสียหายแล้วแล้วก็เบื้องต้นเอาต้นมะพร้าวออกไปก่อนและเดี๋ยวก็คงจะให้คนมาซ่อมแซมบ้านให้แหละครับ